สวัสดีครับ คุณพ่อครับ ผมเห็นคนเราได้รับการฝึกมาในหลายๆแง่มุม หลายๆอย่าง อยากจะขอให้คุณพ่อช่วยยกตัวอย่าง การฝึกมาจนเคยชิน มีประโยชน์มากๆมาสักหนึ่งเรื่องครับ
คือปุถุชน คนเราโดยทั่วไปเนี่ย ปุถุแปลว่าหนาหรือหนักนะ ปุถุชนเนี่ยชื่อว่าเป็นคนหนาหนัก ทีนี้ปุถุชนเนี่ยนะ เหนือจากปุถุชนก็คือพระอริยบุคคล ปุถุชนก็แบ่งเป็นสองประเภทคือพาลปุถุชน พาลปุถุชนหรือพาลปุถุชนนะคือคนพาลไม่รู้อะไรเลยทำแต่ความชั่วกับกัลยาณปุถุชน กัลยาณปุถุชน คือปุถุชนคนหนาหนักที่มีมีศีลและขณะกำลังเจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม ทีนี้เราไม่ได้ฝึกมานะ ทุกอย่างเนี่ยเราต้องฝึกทั้งนั้นนะเราก็เป็นคนโกรธง่ายนะ ใครจะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย เราก็คิดตามคำพูดของเขา เราก็ฟู่ขึ้นมาเหมือนนมเดือด โกรธ เรานึกว่าเฮ้ย โกรธไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนะ แต่นั่นแหละเราหารู้ไม่ว่าเราได้สั่งสมโทสะสภาพความโกรธ เอาไว้ในกมลสันดาน นานๆเข้าก็สั่งสมมากเข้าก็โกรธมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ดูทีวีทุกวันเนี่ยนะ ต้องเปลี่ยนช่องนะ ดูแทบไม่ได้อะนะ เพราะว่ามีการฆ่ากันแกล้งกันมากเหลือเกิน เมื่อวานนี้น้องชายจะมาฆ่าพี่ ถือมีดมาจะเข้ามาฟัน พี่ชายนั่นอยู่ในภาคใต้เราไม่ได้ระบุจังหวัด ก็ถือปืนมาควักปืนมายิงน้องชายตายปะโถ เกิดมาร่วมพ่อร่วมแม่เดียวกันนะ แต่ต้องมาฆ่ากันนะ เพราะขาดการฝึก ถ้าเราฝึกมาจนชินเนี่ยนะ ฟังให้ดีนะ เพื่อนชาวพุทธ เราต้องฝึกเท่านั้นนะ ไม่มีอะไรที่เราจะจะชำนาญโดยการไม่ฝึก ใช่ไหม เราเห็นคนเห็นสัตว์ในคลองจักษุ คือตาเรามองไปเนี่ย เราเห็นนก เห็นสุนัข หรือคนที่เดินไปเดินมาเนี่ยนะ หรือเห็นในทีวีก็ตาม เห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ เรามีจิตเมตตาทันทีเนี่ยฝึกจนเป็นนิสัย ปกตูปะนิสยปัจจัย เป็นปกติแล้วพอเห็นคนเห็นสัตว์เราจะมีจิตเมตตาใช่ไหม มีจิตเมตตา เรามีจิตเมตตาแล้วก็สองก็แบ่งบุญให้สิเพราะเราเจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามอยู่ตลอดเวลาเรามีบุญใช่ไหมเราก็แบ่งบุญให้แล้วเราก็ สำทับหรือตบท้ายลงไป ทั้งที่เรามีเมตตา และแบ่งบุญให้ทั้งสองข้อที่ได้กล่าวมานี้ ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับอ่ะดับไปแล้วแบ่งบุญก็ดับไปแล้วมีจิตเมตตา ก็ดับไปแล้วอ่ะ แล้วเราจะไป โกรธอะไรอ่ะใช่ไหมแล้วเราสำทับ นะด้วยการเจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม สองข้อแรกเป็นวัตตะคามีกุศลกุศลขั้นอยู่ในวัตตะ ข้อสามเจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามสำทับลงไปเป็นวิวัตตะ คามีกุศลข้อปฏิบัติเรียกวิวัตตะคามินีปฏิปทาเพราะฉะนั้นเพื่อนชาวพุทธเรา เห็นคนเห็นสัตว์ในคลองจักษุ แบ่งบุญให้หนึ่งเมตตาหนึ่งแล้วสำทับลงไป เมตตาและแบ่งบุญไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเราก็จะเป็นคนที่โกรธยากบางครั้งนะขอย้ำว่าบางครั้ง แหมนึกครึ้มใจอยากให้มีใครสักคนมาด่า เพื่อเป็นเครื่องช่วยฝึก ทดสอบจิตใจตนเองว่า เราจะมีสามข้อที่กล่าวมานี้หรือยังโกรธอยู่ถ้ายังโกรธเราก็เป็นคนดื้อด้านฝึกยากไม่ใช่ชาวพุทธ ซึ่งนับถือพระพุทธศาสนาเพราะพระองค์ตรัสสอนว่าถ้ามีโจร เอาเลื่อยมีคันชักทั้งสองด้านมาเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของพวกเธอ ถ้าเธอยังโกรธ ชื่อว่าไม่ได้ทำตามคำ สอนของเราตถาคต